สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาแจกสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ มี มีแอดมินขอเข้ามาว่าเอออยากรู้วิธีทำน้ำจิ้มยังไงอะไรยังไง วันนี้เราบอกทุกเม็ดเลยนะคะ เคล็ดไม่ลับเลยนะคะ เราบอกหมดเลยจดเอาไว้เลยนะคะ หรือว่าไม่งั้นก็เข้ามาดูได้เลย วันนี้เราแจกหมดเลย บอกเลยว่าเราแจกหมด ทุกเม็ดเลยนะคะ เราจะไม่มีกัก นี่อันดับแรกเลยนะคะมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะมีผักชีนะคะนี่ผักชี ผักชีนี้เราใช้อยู่ประมาณจดเลยนะคะ ประมาณสองขีดนี่เราใช้สองขีด นี่เราชั่งแล้วนะ ต่อมาก็จะเป็น น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บจ้า น้ำตาลปี๊บก็ดูเลยนะคะกิโลมาฝั่งทางนี้ น้ำตาลปี๊บนี่สองขีด บวกถ้วยไปด้วยนะคะ บวกถ้วยนี้ถ้วยถ้วยมันก็ประมาณห้า ห้าขีดห้ามิล แล้วมันก็เลยเลยนิดหน่อย อันนี้คือน้ำตาลสองขีดนะคะ กระเทียมนี่เราใช้กระเทียมไทยก็ได้ กระเทียมจีนก็ได้ แต่แต่เราแต่เราใช้กระเทียมจีนนะคะ เพราะว่าตามภัตตาคารตามร้านอาหารอะไรที่ดังๆอ่ะเขาก็ใช้อันนี้แหละ บางคนบอกโอ้ใช้กระเทียมไทยโอ้อย่าไปเชื่อ เขาโกหกตอแหลบอกเลยว่า นี่เราบอกตามตรงเลยนะคะ เราจะใช้กระเทียมจีน ส่วนกระเทียมไทยเราก็จะเพิ่มบ้างนิดหน่อย เพราะว่าเราไม่ใช้หมดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ากลิ่นมันแรงกลิ่นมันฉุน เพราะว่า เราอะเราเราทำอาหารเนาะเราทำน้ำจิ้มเนี่ย เราไม่ได้มีแค่ลูกค้าคนไทย เราจะมีลูกค้าแบบ เออญี่ปุ่นด้วยพม่าด้วยอะไรเงี้ยมีชาวต่างชาติมากินของเราด้วย เพราะว่าตอนนี้เราทำส่งที่ญี่ปุ่นกับกับพม่า เพราะว่าลูกสาวเราอ่ะเพื่อนเขาเปิดบริษัททัวร์ใช่ไหมนะเขาจะสั่งเราประจำเขาจะสั่งเราประจำเราก็เลยเราจะไม่เอากระเทียมไทยล้วน เพราะว่ากลิ่นมันแรงเพราะต่างชาติเขาไม่เขาไม่ค่อยชอบเขาไม่เหมือนคนไทยเนาะ แต่คนไทยบางคนยังไม่ชอบเลย อืมเราก็เช่นกัน เราก็เลยใช้กระเทียมจีน เพราะว่ามันเป็นรสกลางๆ มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ อืมก็ใช้กระเทียมจีน กระเทียมจีนก็ประมาณสามหัว นี่เลย กระเทียมจีนร้อยห้าสิบกรัมนะคะ กระเทียมจีนร้อยห้าสิบกรัมจดเลย แล้วก็พริกพริกขี้หนูเนี่ยสองร้อยห้าสิบกรัม สองขีดครึ่งเอาง่ายๆสองขีดครึ่ง ส่วนพริกแดง พริกแดงเอาขีดเดียวก็พอ พริกแดงเอาร้อยกรัม ร้อยกรัม พริกแดงเราขีดเดียวก็พอ นี่นะคะนี่ ดูดูได้เลยอ่ะเราให้ดูกิโลเลยนะคะ นี่วันนี้เราบอกหมดเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้สูตรเอาไปทำขายเอาไปทำกินเอาทำไปทำประกอบอาชีพสามารถเอาไปทำได้เลยนี่ ตามนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปปอกกระเทียมกันก่อนแล้วเราจะมาปั่นให้ดูนะคะ เอออีกอย่างน้ำมะนาวกับน้ำปลา นี่นะคะ เราใช้น้ำปลาทิพรสนะคะ เราใช้น้ำปลาทิพรส ยี่ห้ออื่นก็มีแต่เราไม่ใช้เพราะว่ามันมันเค็มมันเค็มไม่เข้มข้นแรกๆเราทำนะเราใช้ ใช้ยี่ห้ออื่นทดสอบแต่มันไม่ผ่านมันไม่ได้ความเค็มมันไม่ได้ความเค็มความเข้มข้นมันไม่ได้ อันเนี้ยโอเคที่สุดแล้วคนอื่นไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเพราะเราลองมาแล้วนะคะ ต่อไปมะนาวนะคะนี่ มะนาวเราใช้มะนาวแป้นใช่มะนาวมะนาวแป้น เวลาเราไปเลือกมะนาวนะคะ คุณลูกค้าเนี่ย อันเนี้ย แบบเนี้ยไม่เอานะคะอันนี้คือ คุณลุงเขาไปซื้อมาให้เราไม่ได้ซื้อเองเนี่ยแบบเนี้ยเราจะไม่ใช้ เราจะใช้ลูกที่มันสวยนี่เลยนะมันจะไม่มีแผลไม่มีอะไรแล้วที่สำคัญเวลาเราเรากดดูอะเราจับดูเนี่ยเราจับดูก็รู้ไม่ต้องไปกด เนี่ยเราจับดูเนี่ยมันจะรู้เลยว่าเปลือกมันบางมันบางเปลือกมันนิ่มเปลือกบางเปลือกหนาดูยังไงรู้ไหมมันก็จะแบบพอเราจับไปปุ๊บเนี่ย มันรู้สึกว่ามันบางๆมันจะมันจะนิ่มนิดนึงมันจะไม่แข็ง แต่ถ้าถ้าเปลือกหนานะคือเวลาเรากดเข้าไปเนี่ยมันรู้สึกได้เลยว่าเปลือกมันหนามันอันนั้นอะน้ำมันจะน้อยไม่เยอะนะคะ สัดส่วนของสัดส่วนของมะนาวนะคะน้ำมะนาวกับ กับน้ำปลาเนี่ยเราใส่เท่ากันเลย ใส่เท่ากันเท่าไหร่รู้ไหมจ๊ะเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวเราจะหาที่ที่ปลาสูตรเด็ดเคล็ดลับของเรานะคะนี่เราจะใส่แก้วแบบนี้ ใส่แก้วแบบนี้ สามแก้วนะคะสามแก้ว น้ำปลา น้ำปลาทิพรสเนี่ยสามแก้ว แล้วก็น้ำมะนาว ก็สามแก้วเท่ากันนี่ สูตรที่เราทำนี่นะคะ วันนี้เราใจดีนะคะเราแจกหมดเลยสำหรับใคร ที่อยากทำ อยากจะไปทำกินทำขายทำเป็นยำลูกชิ้นอะไรก็ได้ปิ้งย่างอาหารทะเลซีฟู้ดก็ได้อ่ะลำดับต่อไปเราจะไปแกะกระเทียมกันก่อนเลยเดี๋ยวเราจะมาปั่นให้ดูนะจ๊ะ จะมาปั่นกันเลยนะคะ ใส่รากผักชีนะคะ ใส่รากผักชีลงไปเลย เราปั่นรากก่อนเพราะว่ามันปั่นยาก แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ ข้างบ้านนี่มัน กระเทียม